อ๋อเพราะว่าทำไมยกสามมันเข้าเกมเขาอ่ะ
เตะไม่ได้ด้วย
ใช่ไหมมันมีช่วงหนึ่งที่ แฟนมวยเขาโห่เราอยู่นะ
ครับผม
เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันผิดทรงแบบนี้อ๋อมันเป็นเพราะ
มันเตะไม่ได้
มันเป็นเพราะตะคริวกิน
บอก
ข้างไหนฮะน้องขอโทษนะ
ข้างขวา
นี่ฮะข้างขวาข้างนี้
บวมเลย
เอา โอ้โหเอาเป็นไปได้ดิบอกแฟนมวยหน่อย ไอ้ที่สามยกแรกไอ้ที่มันผิดฟอร์มเราอ่ะ
ไม่ครับคุมก่อนครับ
คุมก่อนอยู่
ยกสามเจ็บ
โอ้
เจ็บให้เทรนเนอร์เขาบีบด้วยครับบีบ
โอ้
กัดฟัน
แล้วกลับมาได้ยังไงเนี่ยเอ้ายกสี่ขึ้นยกสี่เนี่ยวางเกมวางแผนยังไง
คือ
ลูกพี่ให้ขวางหน้า
คือว่าดันเลยคือว่าอย่าไปมัดเขาแล้วคือต้องขวางและหาจังหวะฟันฟันฟัน
โอ้
อันถึงจะเปลี่ยนเกมได้
นี่ก็คือไพ่ใบสุดท้ายของเราแล้วใช่ไหมศอกนี่คือถ้าเกิดไม่ได้ศอกนี่ยุ่งเลย
ยง
เพราะว่าขาเขินมันไปหมดแล้ว
เจ็บหมดแล้วครับจังหวะนั้น
เขาตีไม่ได้ถึงเขาในเราก็แพ้อยู่แล้ว
เรียบร้อยโอ้โอ้นี่นะนี่เนี่ยน้องเอาให้เดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวให้น้องพักก่อนดีกว่านะ
โอเคแค่นี้
วันนี้น้องใจแข็งจริงๆนะครับผม
สวัสดีครับ
เสียดายไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
วันนี้ผลงานเราเป็นไงครับ
มันก็ ปลายยกสี่มันก็ เบียดสู้เขาไม่ได้ครับ
คือเวทมันเสียเปรียบเขาใช่ไหมครับ
ก็119ปุ๊บก่อนมาเขาขอ120ผมวิ่งมาขาดเป็นโลครึ่งครับ กินข้าวสองจานมาถึงยังขาดเป็นปอนด์
คิดว่าถ้าเวท
มาเปลี่ยนน้ำหนัก
เท่ากันนี่เป็นไงไฟต์นี้มีโอกาสชนะไหมครับ
ก็สนุก
ผม เพิ่งกลับมาต่อยได้สี่ไฟต์เลยไม่รู้ว่าน้ำหนักตัวเองมันอยู่ตัวเท่าไหร่ครับ
แล้วคิดว่าตอนนี้เหมาะสมพิกัดเท่าไหร่ของเรา
ประมาณ17-18ครับ
17-18 ปอนด์วันนี้อยากไปเสริมจุดไหนให้ดีกว่านี้ครับ
กำลังนะครับความแข็งแรงความแข็งแรง
ครับ